โอเคค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนอ่า กันไปนะคะว่าภาคอ่า คลิปนี้นะคะก็จะเป็น part part ถัดมา part ที่สองค่ะนั่นก็คือการแก้สมการกำลังสามนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างแรกนะคะก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลังสามบวก หกเอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งจากคาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะคะ ว่ารากของสมการเนี่ยมันจะมีคำตอบมาเป็นสามค่า นั่นก็คือค่านี้ค่านี้ มันเป็นได้ทั้งบวกกับลบใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแก้สมการแก้สมการข้อนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำค่ะ จากสมการ x ยกกำลังสาม บวกกับ หกเอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับศูนย์จะได้ว่า จะได้ p ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ p ของเราก็คือหก และ q เท่ากับลบสี่ตอนนี้เรามี p เรามี q แล้ว เราก็นำมาเราก็สามารถนำมาหา a และ b กันได้ นั่นคือ a เนี่ยสูตรคืออะไรคะ ลบ q ส่วน สองบวกกับ square root q ยกกำลังสอง ส่วนด้วยสี่บวกกับ p ยกกำลังสาม ส่วนด้วยยี่สิบเจ็ดอ่า แล้ว b ของเราคืออะไร b ของเราก็เหมือนกันเลยใช่ไหมกับ a แค่เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางนั่นก็คือเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเนี่ยเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองอ่ะขออนุญาต copy มาเลยนะคะ อ่า อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมาย ลบนะคะ อ่าเรารู้ P แล้วเรารู้ Q แล้วเราก็สามารถนำมาแทนค่าและหา A และก็ B ได้ ก็จะได้ เท่ากับ อ่ะ ลบสี่เจอกับลบอีกก็เป็น สี่ส่วนด้วยสองบวกกับอ่ะ Q ยกกำลังสองก็คือลบสี่ยกกำลังสอง ใส่สลิปก่อนนะคะก็ได้เป็น สิบหกส่วนด้วย สี่ บวกกับ หกยกกำลังสามก็คือสองร้อยสิบ หกส่วนด้วยยี่สิบเจ็ด อ่ะแล้วก็คิดเลขปกตินะคะก็ได้เป็น สองบวกกับ อ่ะตรงนี้เราสามารถ ตัดตัดกันได้ใช่ไหมคะอ่ะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น สอง square root สามอันนี้คือครูคิด อ่าข้างในแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ต่อมาค่ะ B นะคะ B แล้วก็แทนค่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็คิดเลขเหมือนกับ A เลย ก็จะได้เป็น ลบ อ่าก็ได้เป็น สองลบกับสอง square root สามเดี๋ยวครูจะดึงลบออกมาก็จะเป็น ลบสอง square root สาม ลบสอง อ่า ก็จะได้ รากที่สามของ A บวกกับรากที่สามของ B เท่ากับ แทนเข้าไป ได้เป็นสอง square root สามบวกสอง บวกกับ รากที่สามของ ลบ กับ สอง square root สามลบสอง อ่า ต่อไปค่ะนี้เราก็คิดต่อได้นะคะ ก็จะได้เป็น รากที่สามของ สอง square root สาม บวกสอง ลบกับ รากที่สามของ สอง square root สามลบสอง ต่อไปค่ะ อันนี้ได้บวกแล้ว เราก็ต้องไปหาค่าลบต่อ ก็จะได้เป็นรากที่สามของ A ลบรากที่สามของ B ก็จะได้เป็น ตรงนี้จากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ เราก็สามารถเปลี่ยนเครื่องหมายได้เลยตรงนี้นะคะ ที่เราคิดมา ก็จะได้เป็น ครูจะก๊อปตรงนี้มาเลย แค่เปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะคะ จากเมื่อกี้มันเป็นบวกใช่ไหม นี้ต้องเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นนะคะ รากของ สมการ x ยกกำลังสามบวกกับ หก x ลบสี่เท่ากับศูนย์ก็คือ รากที่สามของ สอง square root สามบวกสอง ลบกับ รากที่สาม ของสอง square root สามลบสองอ่าแล้วอีกสองตัวล่ะคะคืออะไร คือ เศษหนึ่งส่วนสอง ลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ รากที่สาม ของสอง square root สาม บวกสอง ลบกับ รากที่สามของ สอง square root สามลบสอง บวกลบกับอ่าตรงนี้เขียนไม่พอแล้วนะคะขออนุญาตกระเถิบมันมาไว้บรรทัดล่างนะคะ โอเค โอเคค่ะ บวกลบกับ สามส่วน square root สามส่วนด้วยสองคูณกับ รากที่ สาม ของ สอง square root สามบวกสอง บวกกับรากที่สามของ สอง square root สามบวกเอ้ยลบนะคะตรงนี้ลบ สอง ใส่วงเล็บปิดให้มันนะคะแล้วก็ i แทบจะไม่พอแล้วบรรทัดโอเคค่ะอันนี้ก็คือคำตอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลังสามลบ สาม x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ซึ่งจาก ที่เราได้ทำไปข้อแรกข้อนี้มันจะมีข้อแตกต่างกันอ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ จากสมการนะคะ x ยกกำลังสามลบ สาม x ลบหนึ่งอ่ะ จะได้ค่า p นะคะก็คือ อะไรคือลบสาม และค่า q นะคะ คือเท่าไหร่ คือลบหนึ่งอ่ะต่อไปเราก็มาหา a แล้วก็ b กันจะได้ a เท่ากับอะไรเราอาจทวนสูตรข้างบนมาเลยนะคะ ลบ q ส่วนด้วยสองบวกกับ square root q ยกกำลังสองส่วนด้วย สี่ บวกกับ p ยกกำลังสามส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด ซึ่ง b ก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนอะไรเครื่องหมายตรงกลางใช่ไหม ก็จะได้เท่ากับวางมาเลยตรงนี้ กับ นะคะอ่าแทนค่าค่ะก็จะได้ เท่ากับ อ่าอันนี้แทนค่านะคะเราไปคิดเลขมาอะไรให้เรียบร้อยครูขอรัดเลยละกันก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองบวกกับ square root สามส่วนด้วย สอง i ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะแค่เปลี่ยนเครื่องหมาย ต่อไปนะคะ อ่านั่นคือเราจะได้ค่า รากที่สามของ a มาแล้ว รากที่สามของ a ก็จะได้เท่ากับอะไรคะ Square root เศษหนึ่งส่วนสองบวกกับ square root สามส่วนสอง i ที่สามนะคะอ่าเราสามารถเปลี่ยนให้เจ้าก้อนนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปเชิงขั้วได้ใช่ไหมคะ นั่นมันก็คือ เออโทษนะคะ cos อะไรคะ cos cos พายส่วนสามบวกกับ i sin พายส่วน สาม รากที่สาม อ่ะก็จะได้เท่ากับ cos พายส่วนเก้า บวกกับ i sin พายส่วนเก้า อ่าต่อไปค่ะรากที่สามของ b มันก็เหมือนกันใช่ไหมคะแค่เราเปลี่ยนเครื่องหมาย ก็จะได้เป็น นี่ครูขอไม่แซงวิคิดให้ดูแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกันเลยเราแค่เปลี่ยนเครื่องหมาย เท่านั้น sorry เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ รากของ สมการ x ยกกำลังสามลบสาม x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ คืออ่ะตัวแรกคือรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้เป็นสอง cos พายส่วนเก้าอันนี้เราไปบวกลบ ได้ปกติเลยนะคะตัวต่อมา คือได้เท่าไหร่คะเศษหนึ่งส่วนสองสอง cos พายส่วนเก้า บวกลบนะคะอันนี้ครูขอคิดเป็นตัวเดียวเลยเนาะบวกลบ square root สามส่วนสอง คูณกับลบสอง i sin พายส่วนเก้า i เดี๋ยวครูจัดรูปให้มันสวยนิดนึงนะคะก็คือจะได้ cos พายส่วน เก้า บวกลบกับ square root สาม sin พาย ส่วนเก้าอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวครูลบตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ นี่เราก็ได้คำตอบมาทั้งสามตัวแล้ว ข้อนี้นะคะคำตอบของมันเนี่ย เป็นรากที่เป็นจำนวนจริงหมดเลยไม่มีที่เป็นจำนวน เอ่อ โทษนะคะ ไม่มีที่ รากทั้งสามตัวที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นจำนวนจริงหมดเลย มันไม่มีรากที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้เลยอ่าอันนี้นะคะคือข้อแตกต่างของข้อแรกแล้วก็ข้อที่สองที่เราได้ทำไปอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลังสามลบสิบสอง x ลบสิบหกนะคะเท่ากับศูนย์อ่ามาเริ่มทำกันเลยนะคะก็คือจากสมการ x ยกกำลังสามลบสิบสอง x ลบสิบหกเท่ากับศูนย์จะได้ p เท่ากับเท่าไหร่คะลบสิบสองและ q เท่ากับ ลบสิบหกต่อไปเราก็ไปหา a โดยการใช้สูตรเลยก็คือลบ q ส่วนด้วย สอง บวกกับ square root q ยกกำลังสอง ส่วนด้วยสี่บวกกับ p ยกกำลังสามส่วนยี่สิบเจ็ดอ่ะ ต่อไปเราก็หาค่า b ด้วยนะคะค่า b ก็เหมือนกับที่เราทำสองข้อแค่เปลี่ยนเครื่องหมายนั่นเองถูกไหม เปลี่ยนเครื่องหมายให้น้องหน่อย เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เราก็มาแทนค่าและก็คิดเลขนะคะอ่ะเริ่มแทนค่ากันเลยก็จะได้เป็นสิบหกส่วนด้วยสองบวกกับ square root สองร้อย ห้าสิบหก ส่วนด้วยสี่ ลบกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด อ่ะตรงนี้นะคะเมื่อคิดใน square root เนี่ยมันตัดกันหมดนะคะก็คือได้เป็น square root ศูนย์เองแล้วสิบหกส่วนด้วยสองเนี่ยเมื่อคิดออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่คะได้แปดอ่ะเมื่อคำตอบมาเป็นเลขแบบนี้เดี่ยวๆแสดงว่า b มันก็ได้คำตอบมาเหมือนกันนั่นก็คือแปดเหมือนกัน ต่อไปเราจะไปหารากที่สามของ a แล้วก็รากที่สามของ b อ่ะ แสดงว่า รากที่สามของ a และก็รากที่สามของ b เนี่ยมันจะต้องทำไมกันเท่ากันนั่นเองใช่ไหม อ่าซึ่งก็จะได้ออกมาเท่ากับ สองนั่นเองอ่าดังนั้นนะคะ รากของสมการ x ยกกำลังสามลบสิบสอง x ลบสิบหกเท่ากับศูนย์คือ รากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b บวกกันได้ สี่และอีกจำนวนคืออะไรคะ ลบเศษหนึ่งส่วนสองของ สี่อ่ะรากที่ แล้วก็บวกลบกับ รากที่สามส่วนสองรากที่สามของ A ลบรากที่สามของ B ได้ ศูนย์ อ่ะดังนั้นมันก็ได้ออกมาเป็นแค่ลบสอง อ่าเห็นไหมคะว่าข้อนี้เนี่ยคำตอบเนี่ยมันได้ออกมาแค่สองคำตอบ ซึ่งข้อนี้นะคะจะแตกต่างจากข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองแล้วก็ตัวอย่างที่สามของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบไปกับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปถัดไปค่ะ